กฎหมาย จะคู่กันไปกับการเมืองการปกครองก็หมายถึงว่าฉันเหนือกว่าฉันปกครองเธอเมื่อกี้นี่คือกฎหมายใช้กับคำว่าการเมือง แล้วถ้าเป็นการปกครองล่ะคือพระราชอำนาจ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับเพจ โคตรคุยคุยทุกวันคุยทุกเรื่อง คุยกันดีกว่าไม่คุยนะครับ หลายๆเรื่องบนโลกนี้ในสังคมเนี้ยมีเรื่องกันเพราะเราไม่ได้คุยกัน นะครับก็ขอให้ชีวิตของเราได้ดำเนินไปบนการได้พูดคุยกัน นะครับ Town Talk Talk of the Town วันนี้ก็เรามาคุยเรื่องต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เข้าเรื่องเลย ก็คือเรื่องที่เราคุยกันไปนะครับเราผ่านเรื่องอำนาจนำไปแล้วนะครับว่าอำนาจนำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าถ้าสมมุติว่า เราซึ่งเป็นผู้มีส่วนร่วมในการเป็นชาติและเราไม่พยายามที่จะเข้ามามีส่วนร่วมแล้วอำนาจนำก็มาจากคนที่ไม่มีประสิทธิภาพสุดท้ายแล้วคนที่เดือดร้อนคือพวกเราประชาชนชาวไทยนะครับ เพราะฉะนั้นกลับมาเรื่องนี้ครับว่าเรื่องกฎหมายนะครับแล้วเรื่องว่ากฎหมายคืออะไรเราคุยไปแล้วคราวนี้เราติดไว้นิดนึงนะครับค้างไว้นิดเดียวก็คือว่าเสรีภาพนะครับเป็นแนวคิดใหม่ ถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อปลดปล่อยประชาชนออกจากการปกครองที่กดขี่โดยมีอำนาจของศาสนานะครับกับอำนาจ ของ กษัตริย์นะครับในอดีตนะครับในแคว้นในนครแบบอดีตที่เข้ามากดขี่ไว้ด้วยการให้กลัวบาปกลัวกรรมนะครับโดยอ้างถึงศาสนาเพราะว่าศาสนาก็จะ ผูกขาดการตีความไว้นะครับว่าคนไหนเป็นคนดีคนไหนเป็นคนเลว แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วใน นครหรือในราชอาณาจักรในเดิมๆนะครับก็มักจะปกครองกันด้วยอำนาจดีเลวอำนาจดีเลวจนทุกวันนี้นะครับก็ยังติดอยู่ในประเทศอย่างเราซึ่งแม้ว่าประเทศอย่างเราเนี่ยผ่านปีสองสี่เจ็ดห้ามาแล้ว ก็กำลังถูกทำให้เป็น secular state เนี่ยแหละครับแต่ก็ยังมีอำนาจเดิมนะครับในการที่จะดึงกลับไปเพื่อให้เป็นแนวทางที่ คนยังสามารถเข้าสู่อำนาจด้วยวิธีเดิมๆแล้วก็ยังใช้วิธีที่เรียกว่าดีเลวในการปกครอง แล้วก็พยายามจะเปลี่ยนให้เป็นอาณาจักรเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการเกริ่นย้อนกลับไปในภาคที่แล้วนะครับซึ่งเราก็ยังคงต้องต้องเรียนรู้นะครับที่จะสู้เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้เรื่องเสรีภาพเนี่ยคนในโลกใบนี้ต่อสู้เพื่อสิ่งนี้เพื่อจะให้เสรีภาพเป็นจริงในชีวิตเนี่ยสู้กันมา หลายร้อยปีแล้วครับหลายร้อยปีโอเคเพราะฉะนั้นเราจะมาพูดต่อนิดนึงครับเมื่อกี้นี้ที่ผมพูดมีคำว่าการปกครอง คืองี้ฮะกฎหมาย จะคู่กันไปกับการเมืองคือหมายว่ากฎหมายเป็นเครื่องมือในการเข้าสู่การเมืองคือการอยู่ร่วมกันเป็นการอยู่ร่วมกันแบบเมืองแต่อะไรล่ะ ที่เป็นการปกครองการปกครองก็หมายถึงว่าฉันเหนือกว่าฉันปกครองเธอฉันเป็นผู้ปกครองเธอเป็นผู้ใต้ปกครองนี่แหละครับคือคำที่ผมเคยพูดไว้ใน อี พี แรกๆเลยว่าผมเองไม่ต้องการให้ใครสักคนหนึ่งหรือสักกลุ่มเดียวมาปกครองผม เพราะผมไม่ใช่ผู้ใต้ปกครองใครเพราะผมเชื่อในลักษณะของโลกวิสัยรัฐโลกวิสัยคือ secular state หมายความว่าผม โอเคกับคำว่ากฎหมาย เพราะผมจะได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำได้อะไรคือสิ่งที่ทำไม่ได้ แล้วผมยอมรับหรือผมส่งหรือผม อนุญาตให้ตัวแทนของผม ซึ่งเรียกว่าตัวแทน ผู้แทนราษฎร ไปร่างกฎหมาย ซึ่งผมมีส่วนร่วม โอเคนะครับ เพื่อเอามาใช้ในการ กำหนดทิศทางหรือใช้ในการสร้างสันติสุขในระบบการเมืองที่ผมมีส่วนร่วมได้ แต่ถ้าเป็นการปกครองหมายถึงว่าเขาคิดเขาทำเขาปกครองเราแค่รอรับ ซึ่งอะไรล่ะคำไหนล่ะ ที่มันจะเอามาใช้กับคำว่าการปกครอง เมื่อกี้นี่คือกฎหมายใช้กับคำว่าการเมือง แล้วถ้าเป็นการปกครองล่ะ นี่ครับสิ่งที่เอามาใช้เทียบเคียงกับคำว่ากฎหมายคือพระราชอำนาจ ซึ่งในอดีตมีหลายคำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ราชอำนาจนะครับ พระอัยการนะครับ คือบทลงโทษนั่นเองนะครับ หรือพระราชบัญญัติ หรือว่าพระราชกำหนด หรือพระราชพิธีนะครับ หรืออาจจะเรียกรวมๆว่าทั้งหมดนี้เป็นจารีต ซึ่งหมายความว่าคำว่ารีตนะครับ รีตรอเรือสลีต่อเต่าเนี่ยก็มาจากคำว่าจารีต หรือคำว่ารีตอง รีตองนะครับพิธีรีตอง หมายถึงว่ามันเป็นพิธีมันเป็นการสถาปนา มันเป็นการกำหนดโดยคนที่มีอำนาจ โอเคผมเข้าใจ ผมยอมรับได้ในอดีตเป็นเช่นนั้น แต่ณวันนี้โลกเปลี่ยนคนก็ต้องเปลี่ยน ดังนั้นผมจึงอยากให้ผู้ชมทั้งหลายได้เข้าใจนะครับ ว่าแท้ที่จริงแล้ว ถ้าเราจะใช้คำว่าการปกครองเนี่ยสำหรับในปัจจุบันคงเป็นคำที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ คงเป็นว่าน่าจะเป็นลักษณะของคำว่าการเมืองนะครับ เรามีการเมือง เราอยู่ร่วมกันในการเมืองแบบใดนะครับ เรามาถึงเรื่องหนึ่งครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราพูดกันไว้นะครับว่า แท้ที่จริงแล้ว เมื่อเรามีเสรีภาพรู้จักเสรีภาพแล้วคืออะไร เรารู้จักแล้วว่ากฎหมายคืออะไรการเมืองคืออะไรนะครับ วันนี้เรามาพูดต่อเรื่องที่แล้วค้างไว้ก็คือเรื่อง นิติปรัชญา นิติแปลว่ากฎหมายหรือการใช้กฎหมายร่วม ปรัชญาคืออะไรครับ ปรัชญาคือการพยายามเข้าถึงความหมายที่แท้จริงของสรรพสิ่ง จริงๆแล้วคำว่าปรัชญาคำว่าฟิสิกส์หรือรากศัพท์เดิมจากคำว่าไฟซิส อันนี้เป็นความหมายใกล้เคียงกัน แต่ฟิสิกส์หรือไฟซิสเนี่ยเป็นในแนวทางที่จะต้องพิสูจน์ได้ด้วยผลลัพธ์ที่เห็นได้ด้วยอายตนะ นะครับนึกออกไหมครับ คือประสาทสัมผัสทั้งห้าหูตาจมูกปากกายลิ้น ซึ่งนี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นการอะไรครับ เข้าสู่การพิสูจน์หา สิ่งที่เป็นความจริงในสรรพสิ่ง เช่นเดียวกันครับ แต่ปรัชญาเป็นการพยายามเข้าถึง ความหมายของสรรพสิ่ง ผ่านความคิดใคร่ครวญและการไตร่ตรอง ดังนั้นนิติปรัชญาหมายถึงว่าเราเข้าไปสู่การค้นหาว่า อะไรคือความเป็น เครื่องมือในการอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง เห็นไหมครับ ผมพูดว่านิติปรัชญา ผมยังไม่ได้พูดคำว่ายุติธรรมเลย แต่หลายคนเวลาพูดว่าความยุติธรรมกับกฎหมายมักจะมองว่าเป็นคำเดียวกัน ฟังให้ดีนะครับ ไม่เหมือนกัน นิติปรัชญาคือเราค้นหาที่มาที่ไปของกฎหมาย หรือเรียกว่าเครื่องมือในการอยู่ร่วมกัน โอเคนะครับ ทำไมเราเรียกว่าเครื่องมือในการอยู่ร่วมกันครับ เพราะ มากคนมากความนี้เป็นสัจธรรมคือคือตลกดีนะครับ มีเรื่องบางเรื่องที่ผมบอกว่าเออผมได้ยินมานะครับว่าผมผมมีคนบอกว่าแท้ที่จริงแล้วมนุษย์นี่ถูกสาปนะครับ ถูกสาปให้ตัดสินใจ อาจารย์วรเจตน์ว่าไว้อย่างนั้นนะครับอ่ามันอาจจะเป็นธรรมะทางการเมืองหรือเป็น นักการเมืองบางคนที่พูดไว้อย่างคมคายนะครับ เขาบอกว่าปัญหามันเกิดก็เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยครับถูกสาปให้ตัดสินใจ แปลว่าอะไรครับแปลว่าตราบใดที่เราเป็นมนุษย์เราจะต้องตัดสินใจ สมมติวันเนี้ย ขี้เกียจถ่ายคลิปแปลว่าผมไม่ใช่ผมไม่ได้ทำงานนะแต่แปลว่าผมตัดสินใจไม่ทำงานไม่ใช่แปลว่าผมไม่ตัดสินใจนะ แม้แต่อะไรครับ ผมไม่มีเมียเอ้ยไม่ได้แปลว่าผมไม่ตัดสินใจนะแต่แปลว่าผมตัดสินใจไม่มีเมียบางคนบอกตัดสินใจไม่มีสามีตัดสินใจไม่ทำงาน ทุกวันนี้มนุษย์ตัดสินใจตลอดเวลา เข้าใจไหมครับ สิ่งที่ไม่ได้ทำ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้ตัดสินใจแต่คุณตัดสินใจไม่ทำโอเคแต่จริงๆผมมีภรรยาแล้วนะเมื่อกี้เป็นแค่ตัวอย่างพูดนะครับ กรณีอย่างนี้นะครับหมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อมีคนอยู่ร่วมกันจำนวนมากและทุกคนต้องตัดสินใจ แน่นอนครับมีปัญหามากมาย กฎหมายจึงจำเป็นต้องเกิดขึ้นเป็นเครื่องมือในการอยู่ร่วมกันหรือการเมืองนั่นเอง กฎหมายเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นเครื่องมือในการทำให้เกิดการเมืองนะครับคืออยู่ร่วมกันเป็นเมืองไงครับ เพราะอะไรเพราะมันต้องหาการยุติของปัญหาให้ได้อ่าคล้ายๆแล้วนะครับยุติปัญหากับยุติธรรมต่างกันนะครับต่างกัน เพราะฉะนั้นบางคนจึงไปคิดว่ากฎหมายมันสร้างความยุติธรรมไม่ใช่ครับ กฎหมายเป็นแค่เครื่องมือในการที่จะทำให้คนเราอยู่ร่วมกันเป็นเมืองได้ เพราะกฎหมาย บางกฎหมาย ก็ไม่ยุติธรรมครับ นี่เป็นเรื่องจริง ทุกวันนี้ไงครับที่เราเห็นกันอยู่นี่ครับกฎหมายที่ออกมาโดยคนที่ถืออำนาจ ซึ่งอำนาจนั้นอาจจะเป็นอำนาจที่ถูกต้องหรืออำนาจที่ไม่ถูกต้องไม่มีใครรู้แต่เขามีอำนาจจะไม่มีได้ไงครับก็ไม่มีใครกล้าเถียงวันนี้พูดจาดีไม่ดีก็ถูกเรียกเข้าไปก็ถูกฟ้องล่าสุดนี้จอห์นวินยูก็ถูกฟ้องนะครับ ผมเองก็ต้องตระหนักถึงเรื่องนี้อยู่เสมอนะครับว่าต้องพยายามไม่ก้าวข้ามเส้นที่เรียกว่ากฎหมาย แต่ถามว่าผมก้าวข้าม จริยธรรมหรือความยุติธรรมหรือเปล่าเปล่าครับผมอยู่บนความชอบธรรมเพียงแต่ความชอบธรรมนั้นน่ะ ไม่ใช่สิ่งที่คนมีอำนาจเขาคำนึงถึง เพราะอะไรครับเพราะเขามีอำนาจเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจในครั้งถัดๆไปเอาผมติดไปเรื่อยๆขอบคุณครับ แล้วยังคุยกันต่อๆไปอีกนะครับ โคตรคุย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์นะครับขอบคุณสำหรับการ สนับสนุนที่จะส่งการสนับสนุนมาที่ บัญชีนี้นะครับอยู่ข้างใต้นี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และติดตามนะครับ ผมต้องการกำลังใจเพื่อที่จะทำในสิ่งที่ชัดเจนขึ้นคมขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์มากขึ้นต่อสังคมนี้ ขอบคุณครับ เจอกันวันเว้นวันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ